น้ำน้ำอยู่นะ ก็ สวัสดีสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมช่องหมอเซียนไฮโล นี้ผมจะมาทำยังไงอะจะมาแบบ ดูคลิปตลกให้คนผู้ชมดูนะครับ แต่ไม่ได้ตลกธรรมดาถ้าผมยิ้มหรือเห็นฟันอะไรเงี้ยหรือผมขำอ่ะ หนึ่งช็อต คือผมจะแป้งกินเลยอ่ะนี่คือผงวาซาบิ ยังไม่ได้เปิดนะไม่รู้ว่าผมเปิดยังไงลองดูกันนะ นี่ครับยังไม่ได้เปิดอ่ะ ดูดิ ลองมา แกะกันเลย ก็เปิดกันเลยนะ นี่ เจาะรู อุ้ยโห อืมฉุนมากคุณผู้ชม แกะ ลองน้ำแจ่มดูก่อน นิดเดียวแล้วนะ ดูดิ อือหือ นะ ดูดิ โอ้โหมันอือหือ อุ้ยอือหือ เกินไปเกินไปบางทีอ่ะอือหือมันมันจี๊ดจริงๆครับ โอ้โห นะครับ ได้ถ้าผมคำเลยยิ้มช็อตละหนึ่งฝาเลยว่ะฝานี่เลย ก็ไม่เชิงฝาหรอก <laughs> ผมตายก็ นิดนึงอ่ะ เออนั่นแหละหนึ่งคำอ่ะ ก็วางไว้ก่อนนะ มา เดี๋ยวเรา มาดูคลิปแรกเลยนะ นี่คือคลิปที่ผมยังไม่เคยดูนะ คือแบบว่า มันเป็น ยังไงอะ คือเปิดมาผมก็จะดูเลยโอเคไหม โอเค มาพิมพ์กันเลยดีกว่า คลิป คลิป ตลก อ่า ตัวไหนดี ผมยังไม่เคยดูจริงๆนะ อาจจะมีผ่านตาบ้าง อันนี้คือแบบเต็มๆเลยนะ มาดูกันที่ห้าสิบอันดับคลิปตลกที่แบบ เร็วแบบไหนว่าอะไรอะ ที่สุดแห่งปีอะ ความแบบ ห้ามดูคนเดียวนะ มา เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า โอ้ยดังเกินดังเกิน ครับ เดี๋ยวนะ คือแค่นี้เหรอ โอ้โห ธรรมดามากครับ นี่มา
Oh! Ah! Are you okay? What happened?
นี่คือที่สุดแล้วใช่ไหม ที่สุดแล้ว อันนี้ผมคำไม่ใช่นะ อันเนี้ย อันนี้คือที่สุดแล้ว คือไม่มีความตลกอะไรเลยครับ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกคลิปพวกเนี้ย อ่ะ ดูกันต่อครับ
Okay. Yeah. You okay?
อันนี้คือผมไม่เคยดูมาก่อนนะ ผมไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยนะ ผม กดเข้ามาดูเลย คลิปตลก นี่ไง อ่ะ ดูกันคลิปต่อไปครับ คือทำอะไรผมไม่ได้จริงอ่ะ เดี๋ยวนะ ธรรมดา ไม่มีความแบบ ยิ้มอ่ะ โอ้ ผมว่าเปลี่ยนคลิปดีกว่านะ ผมไม่ค่อยอินกับคลิปฝรั่งอ่ะ อืม ลองมาดูแบบ นี่ดีกว่าครับ คลิปนี้ เอาละ เฉยๆอะครับ มีไหม ขอหนักกว่านี้ อืม ก็ เฉยๆ เฉยๆครับ ก็มาดูกันคลิปต่อไปเลยนะ มันทำอะไรผมไม่ได้จริงนะคลิปพวกเนี้ย ผมว่ามัน คือคลิปเจ็บซะส่วนใหญ่ มันไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ คือลองเปลี่ยนคลิปดีกว่า ครับ เอ่อ ดู ตอบคนไทยเป็นคนตลก ลงคลิปมาหานะ อ่ะ คลิกเข้าไปดู
ดาย นายพรานคนนี้เป็นคนขี้เหร่แต่หน้าตาดีที่สุด นายพรานเป็นคนมีรูปร่างสูงเหมือนคนป่าลึกที่มีตึกรามบ้านช่องมากมาย อยู่มาวันหนึ่งนายพรานได้พบกับม้าดำตัวสีขาว นายพรานจึงจับม้าขาวตัวสีดำนั้นเอาไว้ ไม่รอช้ารีบชักปืนสั้นยาวเก้าศอกออกมาป้องกันตัว นายพรานยิงออกไปหนึ่งนัดเสียงดังปั้งปั้งปั้งกระสุนเจาะเข้ากะโหลกแต่ไม่ทะลุผิวหนังของจระเข้
เรื่องเล่าเหรอ ก็คงจะเป็นเรื่องเล่าแหละ
จระเข้ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ นอนตาย
ต้องให้พี่ใหญ่ตาม
นักเรียน โอ้โห เป็นการส่องกระจกนะ ธรรมดา <laughs> ยังไม่ขำนะ อันนี้ผมขำเพราะว่า คือมันตลกอ่ะ มันไม่ได้ตลกในคลิป แต่แบบ คือแบบเปิดเข้าใจคนฟิลไหม แหม แบบดูกระจก เออ ผมก็เป็นรถอะ รถยนต์แบบยังไงอะ เดินไปส่องกระจก แม่งเสือกมีคนอยู่ในโคตรฮาเนี่ย <laughs> อ่ะดูกันต่อเลยดีกว่าครับ
ดื้อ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 เปี่ยว
ที่รัฐบาลไม่กลัวโรคโคโรนา เพราะมันติดต่อคนสู่คน ไม่ได้ติดต่อคนสู่เหี้ย
ครับ
เฮ็ดหยังน่ะ
ผมว่าต้องเปลี่ยนคลิปแล้วนะครับ เอาไปดูอันอื่นดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรแบบที่จะทำผมได้เลยนะ ท้องแข็งเนี่ย นี่เลยครับ ตลกท้องแข็ง เจ็บตั้งแต่ เจ็บแต่อดทำไม่ได้ครับ มาดูเลยฮะ คือขับรถไปชนแต่แอคสาวว่างั้นครับเป็นอย่างที่เห็นนะครับ คือเขาเอาขวดไวน์จะไปตีให้แตกแต่โถส้วมนั้นแตกแทนอ่ะผมว่าอันดูอันใหม่ดีกว่า มันไม่ค่อยจะขำเลยอะ เอาผมไปลงเหรอครับ อ่ะ ดูคลิปต่อดีกว่า อันนี้ผมว่าเหมือนเฟกนะเหมือนแบบจัดฉากขึ้นมา คงไม่ได้กินแล้วล่ะคืนเนี้ยสงสัยคงเปิดกระป๋องฟรีอ่ะ คือผมง่วงก็ไม่รู้นะ ผมเป็นคนยิ้มยากนะ อยากท้าเลยนะว่าใครส่งคลิปมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปไล่เปิดดู อ่ะง่ายๆถ้ามีคลิปไหนทำให้ผมแบบขำนะในตอนนี้นะ ผมจะกินทั้งฝานี่แหละเทใส่ฝาเนี่ย นี่ครับเหตุการณ์ในโรงเรียน ประจำหลับอยู่แม่งก็ชอบแกล้งบางทีหลับอยู่ในห้อง ทิ้งผมไว้คนเดียวแม่งลงไปหมดตื่นมาโคตรเหวอ อะไร อันเมื่อกี้ยอมจริง อันนี้มันโง่จริงครับดู เสียวายด้วย โอเคโอเค โอ้ เออกินก็กินวะ เนี่ย นี่ไม่ใช่ยาเคไม่ใช่อะไรนะ นี่คือวาซาบิจริงๆนะผงวาซาบิ อ่ะ อือหือ มีน้ำน้ำอยู่นะ อือหือ โอ้ อ่ะเอาไปอยู่ตรงนี้ อ่ะอ่ะ พูด โอ้ อะ น้ำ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 ตาไหล น้ำตาไหล เฮียไม่ติดอยู่เพดานเลยเฮีย เออ เข้าใจไหม คือพี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
คือเขี่ยเพดานแล้วแบบ มันแบบ โอ้โห นี้ผมก็ ขอลาไปก่อนครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ แล้วกันครับเจอกันครับ